วันนี้รถลงไม่ได้ตะมนว่าแบกปุ๋ย ไม่หนักละ50 โลเองยายพินมาเป็นกำลังใจ พอได้ฝนเข้าค่ะ ไอ้นี่กันละหว่านข้าวกันละน้ำมา เมื่อวานก่อนนั้นหาน้ำกันไม่ได้เนาะ ตอนนี้อะไรพายุอะไรนะโนอึดโนอึดมาเข้าโนอึโนอึด มาซะไอ้นี่เลย รถเข้าน้ำไม่ได้เลย อาซีไปไม่ไหวเลยดูอะ รถซื้อแกงไปไม่ไหวต้องไอ้นี่เลยอะ ผ่อนได้ครึ่งทางดูเป็นปักควายเลย โหร้อนมากเลย อันนี้บ่ายโมงแล้วเนี่ยรอฝนหยุด ไม่หยุดก็เลยมาทำนากันเนี่ยเมื่อคืนเนี้ยน่ะ โนอึ ทิ้งเลยอะ ทิ้งรถกลางทางเลย รถยายพินเอาไว้ทิ้งนู่นน่ะ มาไม่ถึง ทางเละตุ้มเป๊ะเลยเดี๋ยวยายพินจะพาไปดูดอกพยุงนะเพื่อนๆรู้จักกันไหม ข้าวยายพินสวยจังเลย โนอึโนอึด ดูทาง ยายพินกับยายตาช่วยกันดันรถเมื่อกี้นี่โคตรเหนื่อยเลยอะเดี๋ยวพาไปดูอันนี้ ดอกพยุง พยุงมันออกดอกละสวยจัง3 ปีนี่ออกดอกนะพยุงอะ ข้าวเหมือนมันจะเป็นเพี้ยพอโดนไอ้นี่เข้าไป มันแล้งจัดไงดูเนี่ยมันโดนความแล้งมันแห้งตายอะปลายใบมันแห้งอะ ไม่ยอมฟื้น เพื่อน วิว พาไปดูดอกพยุง3 ปีออกดอกแล้ว สวย ลมแรงมากเลย ออกต้นเดียวออกกิ่งเดียวเนี่ย เคยเห็นกันไหมเนี่ย วิธีการหว่านปุ๋ยเที่ยวแรกมาดูยายตาหว่านปุ๋ยกัน ฉันก็รอตาแดงก็จะช่วยแล้วแกเข็นรถกันอยู่ก็จะบอกว่ายายตาทำไมไม่ออกกันสักทีฉันก็จะช่วยดันรถฉันน่าไม่ช่วยหรอกฉันจะให้ตาแดงช่วย เออก็เป็นห่วงอยู่ อ๋อนี่ยายตาหวาน1688แพงไหม
190
อ่ะถูกกว่าไอ้20 0 16 20 0
ผู้ใหญ่ก็ไปเอาก่อนนะ
ละ ไรนี้
ลองดู
0060
060
0060นี่มันเป็นแม่ปุ๋ยต้องใส่
แม่ปุ๋ยเนี่ยแม่ปุ๋ยเนี่ยสีออกจะ สีมันจะออกสีนี้เนี่ย
แต่ว่าใส่แม่ปุ๋ยอย่างเดียวไม่ได้แม่ปุ๋ยนี่แค่ผสม
ชาวนาจำไว้นะต้องใส่แม่ปุ๋ยด้วยเป็นเกวียนแล้ว ไอ้ไร่ละเกวียนเลยนะ
ไรละตันเนี่ย ข้าวเธอล้นนา
ผสมผสม
สีผสม
ผสมผสม
นวลไปเอาถังตรงนู้นน่ะนะติดถนนน่ะ
เอารถไปเอาได้มั้งถ้าพูดว่าเราซื้อที่เขาผสมแล้วมันแพง เรามาผสมเองดีกว่าเราอยากใส่อะไรก็ใส่ได้
อืม
สูตรผสมปุ๋ยเลยเนี่ยชาวนาที่แท้จริงเลยเนี่ย คนที่ทำนาประจำเขาจะรู้นะ
อืม รู้
รู้ยายพินน่ะรู้แต่ปากแต่ทำไม่ไหว
ลูกชาวนาตัวดำไม่ใช่เหรอ เอาชัดๆหน่อยชัดๆลูกชาวนาตัวดำไม่ใช่เหรอยายพิน
<laughs> อ่ะชัดชัด
เจอเฟสเลยนะเจอเฟสเลยนะเป็น
<laughs> ทำ อ้าวจริงยายพินทำนาแล้วรวย กับมีเนี่ยคนก็บอกทำนาแล้วจนยายพินเนี่ยทำนาแล้วรวย
อืม
เออ
ไม่ได้ข้าวก็ได้ก็ซังกันแล้วกัน
เออไม่ได้ขายข้าวอะขายฟาง เอออย่างน้อยๆก็เหลือข้าวสีให้ลูกกินทุกปีทุกปี
อืม
ข้าวก็ไม่ต้องซื้อ
ให้ไก่กินด้วย
ให้ไก่ได้ไก่กินด้วย แล้วก็ ทำอย่างอื่นเขาขายกันไม่หมดทำข้าวแกมีไหมปีไหนข้าวขายไม่ได้อะไม่มี
ขายได้หมด
เอออยู่มาจน
แพงไม่รู้
เออ อยู่มาตั้งแต่เด็กจนเป็นสาวจนแก่ยังไม่เคยเห็นข้าวขายไม่ได้เลย ไอ้มีนักประวัติที่ข้าวขายไม่ได้มีแต่ไม่พอขาย
นั่นสิก็ทำยากกันเลยขายได้เหรอ
เออ
โดนหลอกคนเป็นสิบไร่
หลอกทำหญ้าขายไม่ได้หลอกทำไอ้โน่นไอ้นี่ขายไม่ได้ไม่เห็นมีใครมาหลอกทำข้าวแล้วขายไม่ได้มั้งมีไหม ไม่มีประวัติยังไม่เคยจารึกไว้ อาชีพอะไรมันจะดีเท่าทำนาเนี่ย ใส่เต็มๆสิ
หนัก
<laughs> และที่เวลาเครื่องไปซื้อเครื่องอยากได้เครื่องใหญ่ๆทั้งใหญ่ๆแรงเยอะๆแล้วพอได้มาใส่ไม่เต็มแล้วก็เร่งหน่อยเดียว
รถมันหนักครับ
ก็ทีหลังไม่ซื้อรวดแดงน้อยซื้อเครื่องไฮเล็กสิแรงแรงน้อยน้ำมันก็น้อยราคาก็ถูก
มันหนักนะคะ
เรา
ขึ้นก่อนไหมขึ้นก่อนไหม
กันแล้วไป
ต้องครับขึ้นเลย
ที่เวลา
ปุ๋ยมา3 เที่ยวแล้วหมดแรงแล้ว
<laughs>
แกเอามั่ง
แก
ว่าโอ้ย
จะเข้าบ้านก่อนนะกินข้าวอ่ะเดี๋ยวออกมา ชาวนาก็ยัง วิธีการหว่านเนี่ยนะ เดินเลาะริมก่อนปุ๋ยไม่ได้ไม่กระเด็นออก จะกักหน้าริมไว้ เดินริมคันนาเอาหันลงไป ถ้าเกิดว่าเราเดินลงเลยทีเดียวปุ๋ยมันจะกระเด็นทิ้งจ้ะ อาจจะกักหน้าไว้ประมาณ 5 วา แล้วก็เดินตรงไปเงี้ย แล้วก็พอเสร็จแล้วรอบสุดท้ายเขาก็จะเดินบนคันนาแล้วก็เก็บ เข้าบ้าน น้ำดีจังเลยเนาะ
น้ำดีนี่ฝนตกเมื่อคืนเนี่ย เพิ่งจะดีวันนี้เนี่ย
ฉันเดินขึ้นทางนี้เลยดีกว่า
แดงเอาไว้จะเปิดให้
<laughs> ไป อยู่กันแบบพึ่งพาอาศัยจ้ะนะ ติดกันบ้านใกล้เรือนเคียงกัน ชาวนาเขาจะไม่ค่อยอะไรกันนะจ๊ะ ไงก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนจ้ะ เดี๋ยวพามาดูดอกพะยูง